สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกคู่บิ๊กแมตช์ปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมจะเปิดบ้านต้อนรับสิงโตคำรามอังกฤษเจ้าถิ่นของซือโรเบโตมาร์ติเนสตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ สอง ด้วยผลงานชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดอุ่นเครื่องเปิดบ้านเฉือนสวิตเซอร์แลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง คืนนี้ขุมกำลังพร้อมรบนำโดยเควินเดอบรอยน์ ดรีสเมอร์เทนและกองหน้าตัวเป้าอย่างโรเมลูลูกากูส่วนผู้มาเยือนของกุนซือแกเรตเซาเกตผลงานในกลุ่มชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง หลังอันดับ สาม เกมอุ่นเครื่องล่าสุดเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ สามประตูต่อศูนย์ แต่ปัญหาคืนนี้จะไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ติดโทษแบนและคาดว่าจะปรับแนวรุกแฮร์รี่เคนกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงร่วมกับลาฮิมสเตอร์ลิงและเมสันเมาส์ผลงานเจอกันนัดแรกอังกฤษเปิดบ้านเฉือนชนะเบลเยียมไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง แต่คืนนี้เบลเยียมตั้งใจล้างแค้นเต็มที่และด้วยขุมกำลังที่พร้อมกว่าผมมองว่าเบลเยียมมีดีพอจะบดเอาชนะอังกฤษไปได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.